อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เด็กๆช่วยนำขยะมาทิ้งด้วยการยืนประชาสัมพันธ์เราตั้งอยู่2จุดนะฮะ ทั้งครู นะครับก็มาช่วย ประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะว่าท่านอย่าทิ้งเลยขยะ ทั่วๆไปเอาไปกองไว้โคนต้นไม้บ้าง นะครับที่อื่นบ้างแล้วเวลาท่านไปแล้วเนี่ย คนที่จะเก็บไม่ใช่ใครแล้วครับพระไปเก็บขยะให้ท่านผมบอกว่าท่าน ใช้พระไปเก็บขยะบาปนะฮะ ใช้พระไปเก็บขยะ บาปมากก็เลย ทุกคนก็เลย มาทิ้งขยะในที่ที่เราจัดไว้ให้นะครับ ครับตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ นะฮะ
ใครพอจะบอกไหมว่า
ใครพอจะบอกได้ไหมครับ
อันนี้มันคืออะไร
ไว้ทำอะไร
อันนี้คืออุปกรณ์ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ อะไรนะ ต้องแต่ว่าวัสดุมันมาจากอะไรใครพอจะบอกได้มั้ง ทุ่นตีน้ำกุ้ง แสดงว่า
ครับ
พี่นี่เลี้ยงกุ้งแน่นอน
สุดยอดครับ
โอเคนะฮะ
เรา
สำหรับนวัตกรรมเนี่ยเราก็ จะทำทุกๆนวัตกรรมหรือทำสิ่งใหม่ขึ้นมาปีนี้มันคืออะไรพี่1 นาทีพี่
ถังแยกไขมันครับ เอาตั้งไว้ในครัวล้างจานนะฮะใต้ซิงค์ล้างจาน ครับ น้ำถังแยกลงในนี้นะฮะข้างบนกรองมา1ชั้นแล้วนะจากซิงค์ล้างจานข้างล่างก็จะกรองอีกชั้นหนึ่ง พอน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้นะฮะ ระดับนี้ น้ำก็จะไหลออกนะครับ มันจะไม่เต็มน้ำมาไหลออกแล้วช่วยกรองไขมันได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับร้านอาหารนะครับหรือร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนะครับ
โดยธรรมชาติไขมันเนี่ยก็จะลอยอยู่ด้านบนนะครับข้างล่างก็จะเป็นน้ำก็จะถูกดูดลงไปหลายๆท่านคงเคยเจอปัญหาท่อระบายน้ำของห้องครัวเนี่ยอุดตันเนื่องจากว่าไขมันจะไปจับอยู่นะปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะรณรงค์เรื่องนี้นะครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับท่านผู้ว่า ผมคิดว่าที่ทำมาเนี่ยหัวใจของความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆฝากทุกๆท่านที่มาในวันนี้ว่าอันดับแรกเลย เราทุกคน ต้องลงมือทำณวันนี้ ไม่มีการผัดผ่อนอีกต่อไปแล้ว อันดับสอง ที่มาในวันนี้เนี่ยท่านคือผู้นำทั้งนั้นเลย ผมยังใช้คำเดิมกับที่พูดกับท่านผู้ว่าวันนั้นว่า ถ้าผู้นำทำผมเชื่อได้เลยว่า ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปสั่ง ลูกน้องทำแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้นะครับใครมีคำถามอะไรไหมครับ ใครจะถามอะไรไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็เชิญ